เอาเลยครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม GTA V กันเช่นเคยนะฮะทุกคนวันนี้เราอยู่กับนี่ครับนิสสัน GTR เป็นไง คือโคตรเท่นะครับน้องๆก็ตอนนี้ฝนตกด้วยนะครับทุกคนวันนี้ผมจะไป ทำการลักลอบนะครับขายรถนะครับทุกคนอันนี้เป็นธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจของผมเองนะครับน้องๆก็คือแบบว่าลักรถไปขายนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปรับรถที่ แถวตู้คอนเทนเนอร์นะครับแบบว่ารับรถมาจากไหนก็ไม่รู้นะโอเค ไปครับตอนนี้เรามาช่วงในกลางคืนเลยนะครับน้องๆ ไม่รู้ว่าภาพมันจะมืดหรือเปล่าแต่เดี๋ยวเฮ้อ แล้วใครที่อยากให้พี่ทำอะไรนะสามารถคอมเมนต์ไว้ล่างคลิปได้เลยนะครับพี่จะพยายามทำให้นะครับน้องๆโอเคครับผม ไปเราจะซิ่งไปเลย แบบฝนตกโคตรแรงอ่ะ ในช่วงนี้แม่งน้ำท่วมด้วยนะครับทุกคนนะแล้วก็ฝนตกอย่างหนักนะฮะก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าไปแว้นตอนกลางคืนแล้วกันนะ <laughs> นี่ฮะโอ้โหรถโอ้โหเหินไปเลย ใครคิดถึง GTA บ้างนะทุกคนนะครับเพราะว่าผมแบบไม่ได้เล่นนานมากจริงๆตั้งแต่ผมไปทหารผมก็ไม่ค่อยทำคลิปนะครับแล้วก็ตอนนี้ยอดวิวกูไปหมดแล้วนะครับน้องๆไม่ต้องห่วงนะฮะ หายไปตั้ง1 ปีนะครับผมโอเค ครับไม่รู้ว่าอีกไกลแค่ไหนแต่แบบตอนคืนไม่ยังสวยเลยว่ะนะครับ ไม่รู้ว่าในโทรศัพท์มันจะมืดหรือเปล่านะเพราะว่าน้องๆน่าจะดูในกันในมือถือใช่ไหม เนี่ยโอ้โหดูดิ ดูท้องถนนนะครับน้องๆตอนนี้เวลากี่โมงแล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเช้าก็ไม่รู้นะครับ ว่าเราจะต้องไปส่งรถกันต่อ เอียกเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะใจเย็นนะ ก็ผมว่าผมจะลองเล่นแบบ real life ดูบ้างนะครับน้องๆแบบว่าเหมือนชีวิตจริงเลยวันเนี้ย ก็เดี๋ยวลองผมขอคิดคอนเทนต์ก่อนนะว่าจะทำอะไรดีอ่ะ เฮ้ยเกือบชนไปดิ ถ้าเป็นแต่ก่อนนี้ผมแบบชนแหลกแน่นอนนะครับแบบนี้ เฮ้ยตายเถอะ โอ้ยยังสวยนี่คือตอนกลางคืนนะครับปกติแล้วกลางคืนนี่ผมไม่ค่อยได้ cast เลยนะแบบเวลากลางคืนเพราะมันมืดมาก อันนี้ผมลง mod ภาพสวยก็เลยแบบดูเฟี้ยวฟ้าวดีนะ โหดูดิ ถ้าเสียงนี้มานี่ใช่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาลงเสียง gtr นะ โอ้ฝนแม่งไม่หยุดตกสักทีวะเฮ้ย ทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าตรงนี้กันนะครับมันจะเป็นเหมือนอะไรนะ ตรงแม่น้ำตรงทะเลนั่นเองนะทุกคนเอ้า อะไรวะ อ๋อเรามาถึงแล้วนะฮะทุกคน เราต้องไปตรงนี้นะครับน้องๆไหนวะตรงนี้ หรือว่ามันไม่ให้เราทำแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอยู่ดีสีเหลืองก็หายไป เอียก เรียบร้อยครับโดนชนไม่ได้โดนชนนะเราชนเขานะฮะ ถ้าผมเล่นแบบว่าเรียวไลท์นี่น่าจะแบบว่าหงุดหงิดหรือเปล่านะครับอารมณ์ร้อนอยู่ด้วย ครับโอ้โห let's go เอา มาผิดทางโอเคได้อยู่ โอเคตอนนี้เราก็มาถึงที่รับรถแล้วนะครับทุกคน ไม่ว่าเราจะต้องไปส่งรถอะไรนะ โอเค แล้วแม่งฝนตกอีกไม่มีร่มให้ผมเหรอวะฮัลโหล นี่ครับอ๋อนี่คือรถที่เราต้องไปส่งใช่ไหมเนี่ย go to ตอนนี้เราต้องไปขายรถนะครับให้คนแบบว่าคนเถื่อนวันนี้ดีรถรุ่นอะไรวะเนี่ยโอ้โหมีหม้อน้ำแต่งด้วยนะครับน้องๆดูดิโอ้หม้อน้ำอย่างเยอะอ่ะเอาเรื่อง โอเคฝนตกว่ะเดี๋ยวเรารถเราไว้นี่แหละ RS ด้วยนะครับน้องๆไม่รู้ว่ารถอะไรอ่ะ นี่ฮะ ไป let's go เราจะทำการไปกันนะทุกคนทีเดียวเราก็เอาไว้นี่แหละ <laughs> หรือว่าเราจะเอาขึ้นในนี้ได้วะทุกคนแบบว่าขึ้น รถสไลด์นะ ยากเอ้ย โหรถแม่งโคตรลื่นเลยว่ะอันนี้แม่งเลี้ยวง่ายกว่า GTR อีกนะครับ ไม่ง่ายละ เฮ้ยมันไม่เปิดให้ผมว่ะ ชนแม่งเลย ผมว่าฟรีแน่นอนเลยคันนี้เอ้าไปครับ เดี๋ยวต้องส่งรถแบบว่าสภาพแบบดีๆใช่ไหม โอ้ดูดิ ฝนตกอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาช่วงในยามค่ำคืนนะครับน้องๆ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น อันนี้ก็เป็นหนึ่งธุรกิจที่ผมทำนะครับก็คือแบบว่าลักรถไปขายนะครับ <laughs> อันนี้เป็นเหมือนรถลักลอบเข้ามานะครับหรือว่าไปขโมยมาก็ไม่แน่ใจฮะแล้วเราก็เอาไปขายต่อนะครับ เฮ้ย โอเค นี่ต้องส่งรถไปให้เขานะครับในสภาพที่ดีที่สุดในโลก เราส่งรถแบบเละๆไม่ได้นะครับน้องๆ อ๋อ เฮ้ยเราต้องไปอันนี้เองนะครับน้องๆโอเค เนี่ยมันเป็นลูกกุญแจอยู่โอเคเราต้องไปส่งตรงนี้นะครับ อยู่ดีอันนี้มันก็หายแบบ GPS ไป GPS มันก็หายไปเฉยเลย เฮ้ยตำรวจตำรวจตำรวจ นี้เราต้องโอ้ยเฮียตำรวจ เฮ้ย โอ้โหรถกู โอ้โห อะไรวะเนี่ยทุกคนแล้วกูไปชนตำรวจอีกชิบหาย <laughs> โอ้ย ทุกคนนะครับตอนนี้เราโดนตำรวจจับอีกแล้วกูจะโดน2ข้อหาปะเนี่ย ชิบหายแล้วตำรวจก็ไล่ตามกูแล้วตอนนี้2ดาวแล้วน้องๆ ผ่าไฟแดงกับไปชนตำรวจเนี่ยแล้วแม่งมาชนท้ายผมเรียบร้อยครับรถ <laughs> เฮ้ยรถที่เราไปส่งแป๊บนึงครับตอนนี้เราขอจังหวะ มันเป็นอุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุโอเค เฮียมันตามกูมาแบบว่า แม่งอยู่ดีมาชนท้ายผมครับเฮ้ยแม่งไอ้เหี้ยรถใครมาตามหลังกูอีกวะเนี่ย เฮ้ยตอนนี้เริ่มช้าแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับน้องๆตำรวจอีกแล้ว เดี๋ยว <laughs> โอ้โหบันเทิงอะทีนี้ เอ้ย อย่าชนนะ โอเคยังได้อยู่ โห ไฟท้ายแตกไปแล้ว1ดวงนะครับน้องๆ แตกไป1ข้างดูว่าคันนี้จะแรงหรือเปล่าเดี๋ยวผม ลองเทสความเร็วกันเลย เฮ้ย การกระตุกเริ่มมาครับน้องๆทรัพยากรเยอะจัด เฮ้ยฟ้าผ่าโอ้ฟ้าผ่า วันนี้คือมอดภาพสวยแม่งไม่อย่างเอา ไม่รู้เมื่อไหร่จะเช้านะครับตัวนี้ รถอะไรอยู่ข้างหน้าวะเนี่ยรถสวาดด้วยครับทุกคน เฮ้ยไอ้เชี่ย โดนหลอกโดนหลอก โดนหลอกครับน้องๆ โอ้โห2ดาวแล้วจะหนียังไงให้ทันวะเนี่ยก็คือเราจะต้องหลบตำรวจก่อนแล้วก็ไปค่อยไปส่งรถใช่ไหมวะ ไม่ก็ไปส่งเลยแล้วก็ เอาไงดีวะเนี่ยไม่แน่ใจครับ เฮ้ยตำรวจเริ่มหายเว้ยตอนนี้เราชะลอนะครับตำรวจตามไม่ทันนี่เราอยู่ข้างหลังเขานะ ตอนนี้ผมขอให้ดาวหายก่อนนะครับ <laughs> โอ้ยข้างหน้าเรา2คันนะครับ แป๊บนึงเราชะลอก่อนชะลอก่อน เฮ้ยแป๊บนึงดิใจเย็นใจเย็นใจเย็น นะครับเป็นแบบพลเมืองปกตินะครับ เมื่อไรดาวจะหายเนี่ยฮัลโหล นี่ครับเลดบู ตำรวจตามหลังหรือเปล่าไม่มีนะครับโอเคตอนนี้เรา หลุดไปแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับ มา let's go ไปต่อครับผม ไปส่งรถต่อ โอ้แม่งไฟท้ายกูแตกไปละ เสียราคาเลยนะเนี่ย ครับตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วนะครับผม นี่โอ้โหตอนนี้ก็เช้าพอดีเลยนะครับผมทุกคน เป็นแบบว่าเช้าวันใหม่ที่สดใส เอียก ถนนอย่างลื่น ครับตอนนี้เรามาอยู่นอกเมืองนะครับผม แนวแบบแถบทะเลทราย ฟึบฟึบโอเค โอเคครับตอนนี้เราถึงแล้วนะครับผมส่งสนามบินนะฮะ อยู่ตรงไหนของสนามบินวะเนี่ย นี่เหรอ โอเคเราได้ตังค์มา 50,000 เลยนะครับน้องๆ เอาแล้วรถเหรอวะทุกคน อันนี้คือเราส่งแล้วนะครับทุกคนเราก็ต้องไปไหนต่อวะเนี่ย เสร็จแล้วนะครับอ๋อเขาไม่แสดงตัวเหรอเนี่ย ให้ตายเถอะ เฮ้ยรถเขาอะ <laughs> อย่างเท่ตอนนี้เราขับวิบากนะครับโชว์ ตอนนี้เราทำเอาไอ้เหี้ยตำรวจจับกูอีกแล้ว อะไรวะ เราลักรถคนอื่นหรือเปล่ารถตำรวจจับเนี่ยเหรอ ครับวิบาก โฟฟ ตำรวจแม่งอยู่ไหนของมันวะ โอเคครับตอนนี้เราขอขับรถเล่นก่อนเช้าวันใหม่ ผมจะไปขึ้นบนเขานะทุกคน ก่อนปิดคลิปนะครับน้องๆเพราะว่าดีภารกิจเราสำเร็จแล้วเรียบร้อยนั่นเอง แม่งยกหน้าไป <laughs> ไอ้เหี้ยตกโอ้ยตกครับโอ้โหดียังไม่เป็นไร ขออภัยในคำหยาบคายนี่เราจะเอาวิบากมาขึ้นเขาเว้ยทุกคน อะไรโอ้ยยังเอา ปึ๊บ นี่ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยชนอะไรวะเนี่ยอันนี้คือตัวอะไรอ่ะหมาป่าเหรอ เนี่ยตอนนี้เรามาอยู่บนเขาเลยครับยอดเขานะ โอ้ดีบ่าแม่งขับดีจัดครับน้องๆ ตอนนี้เรายังไม่หลุดจากตำรวจเดี๋ยวเนี่ยรู้สึกว่าจะติดนานจัด เฮ้ย โหวิบากแม่งเอาเรื่องเฮ้ยเดี๋ยว นี่ทุกคน ว้าวสุดยอดไปเลยครับผม นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะฮะทุกคน โอเคฮะทุกคนเดี๋ยวสลับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเราก็แบบว่าทำภารกิจสำเร็จแล้วเรียบร้อยนะทุกคนเราได้เงินมา 50,000 บาทนะครับทุกคนโอเคนะทุกคนก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็มาเท่านี้แล้วกันนะครับก็บ๊ายบายครับผมเฮ้ยพี่ดอมไม่มีร่มเหรอ แป๊บนึงชิบหายเกือบตาย <laughs> โอเคฮะทุกคนก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้มาที่นี่แล้วกันนะครับทุกคนโอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย